ต่อไปก็เป็นเพลงจากน้องสาวที่น่ารักของแพรอีกคนนะคะเอาขอเสียงแฟนคลับน้องนัตตี้หน่อยค่ะ พบกับน้องนัตตี้ได้เลยค่ะ
เธอเคยบ้างไหม สักครั้งที่เห็นใครสักคนสักคนที่เธอเต็มใจ และพร้อมทำทุกอย่าง และไม่ได้หวังให้เขา ตอบแทนอะไรมากมายแค่ได้เห็นรอยยิ้มก็ชื่นใจ เหมือนที่ฉันรู้สึกตอนนี้ เหมือนที่ฉันทำให้เธอเธอคงไม่เข้าใจก็ไม่รู้ ว่าเธอจะรังเกียจไหม ก็ฉันรู้สึกแปลกแปลกเมื่อได้ใกล้เธอ และฉันรู้สึกอบอุ่นเมื่อเพลอส่งยิ้มให้เธอและอาคาร เมื่อเธอนั้นยิ้มขึ้นมา โอ้ ก็ฉันรู้สึกห่วงห่วงเมื่อไม่ใกล้เธอ ในฝันยังมีเพียงเธอวนเวียนอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าตกหลุมรักใช่ไหม ก็พอจะรู้ถึงแม้ ว่าฉันทำทุกอย่างก็ไม่ได้ทำให้เธอมาสนใจฉันเลย และไม่ได้หวังให้เธอ ตอบแทนอะไรมากมายแค่ได้เห็นรอยยิ้มก็ชื่นใจ เหมือนที่ฉันรู้สึกตอนนี้ เหมือนที่ฉันทำให้เธอเธอคงไม่เข้าใจก็ไม่รู้ ว่าเธอจะรังเกียจไหม ก็ฉันรู้สึกแปลกแปลกเมื่อได้ใกล้เธอ และฉันรู้สึกอบอุ่นเมื่อเพลอส่งยิ้มให้เธอและอาคาร เมื่อเธอนั้นยิ้มขึ้นมา ก โอ้โห ก็ฉันรู้สึกห่วงห่วงเมื่อไม่ได้เจอ ในฝันยังมีเพียงเธอวนเวียนอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าตกหลุมรักใช่ไหม เหมือนที่ฉันรู้สึกตอนนี้ เหมือนที่ฉันทำให้เธอเธอคงไม่เข้าใจก็ไม่รู้ ว่าเธอจะรังเกียจไหม ก็ฉันรู้สึกแปลกแปลกเมื่อได้ใกล้เธอ และฉันรู้สึกอบอุ่นเมื่อเธอส่งยิ้มให้เธอและเธอ เมื่อเธอนั้นยิ้มขึ้นมา โอ้โห ก็ฉันรู้สึกห่วงห่วงเมื่อไม่ได้เจอ ในฝันยังมีเพียงเธอวนเวียนอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าตกหลุมรักใช่ไหม ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องนัตตี้ค่ะ น่ารักมากๆไม่เคยฟังน้องนัตตี้ร้องสดๆก็วันนี้แหละค่ะรู้สึกว่าแบบน่ารักเหมาะสมกับวัยและอายุมากๆอายุเท่าไหร่เอ่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ปีนี้ก็จะ16แล้วค่ะ
16ค่ะ16ตอนนั้นของมิกกี้ยังเล่นเปิดกระโปรงเพื่อนอยู่เลย16นี่ทำมาหากินแล้วมีเงินใช้แล้วเก่งมากๆเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะอ่ะไหนพูดถึงงานเพลงนี้สักนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นเพลงของนัตตี้เองค่ะ
ค่ะ
ก็ชื่อว่าเพลงแปลกๆค่ะ
อะไรแปลกๆอยู่ในอัลบั้มไหนเอ่ย
แปลกๆค่ะ อัลบั้ม Showcase ค่ะ
Showcase วางแผนเรียบร้อยแล้ว
วางแผนเรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอีกคนหนึ่งดีกว่านะคะขอเสียงปรบมือน้องพ่อแพรด้วยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีพี่มิกกี้ค่ะ
น้องพ่อแพรพูดถึงเพลงเมื่อกี้หน่อยเร็วเจ้าของเลยดิเจ้าของเพลง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แล้วค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เจ้าของเพลงเป็นสามหนุ่มอารมณ์ดีมากกว่า นะ
One Two Three Soul เป็นเพลงประกอบละครด้วยนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
ชื่อเพลงว่าเผื่อลืม
ใช่ค่ะประกอบ
นะ
365 วันแห่งรักนะ
พี่เคนธีรเดช
กับพี่แอนเรื่องโปรดเลย
อยากเป็นพี่แอนไหม
อยากค่ะ
อ๋อไม่ทันแล้ว
ตอนนี้อยากเป็นพี่หน่อยแทนแล้วค่ะ
เอาพี่หน่อยแล้วใช่ไหม โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นก็ฝากถึงผลงานอัลบั้มเพลงสักนิดนึงดีกว่าของหนูอะค่ะ
ค่ะ ก็ฝากผลงานของพวกเรานะคะ AF7 ก็เป็นอัลบั้ม True AF7 Showcase นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มี DVD คอนเสิร์ตออกมาแล้วด้วยค่ะ ก็อย่าลืมไปจับจองกันใช่แล้ว
ที่ไปทัวร์มา4 ภาคใช่ไหมยังไงไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะคะหนูทราบไหมว่าพี่ๆสตาฟที่ใส่ เสื้อด้านหลังเนี่ยเขาขายเสื้อกันด้วยนะ เป็นเสื้อในโครงการแป๊ะฮวยช่วยเพื่อน
อ๋อ
ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 ลายด้วยกัน
ค่ะน่ารักมาก
เมื่อกี้ยังพูดคุยกับน้องพระแพรหลังเวทีบอกว่าอยากจะไปซื้อเสื้อมา
ค่ะ
คือมันน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็คือเสื้อถ้าเกิดว่าซื้อแล้วเนี่ยจะเป็นบนเสื้อเนี่ยจะเป็นรูปของคุณแป๊ะฮวยอิ่ว
ค่ะ
อ่ะแป๊ะฮวยอิ้วแป๊ะฮวยอิ้วซึ่งเป็นสุนัขทรงเลี้ยงนะคะ
อ่า
ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นพันธุ์อะไรทราบไหม
ไม่ทราบค่ะ
พันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ด
โอ้
ซึ่งราคาเนี่ยตัวละ 200 บาทเท่านั้นเองนะคะ และราคาเนี่ยจากการจัดจำหน่ายไม่มีการหักค่าใช้จ่ายเลยนะคะ จะนำเข้ามอบให้โครงการแป๊ะฮวยช่วยเพื่อน ยังไงก็ร่วมกันทำบุญด้านหลังได้ แล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราทั้งหมดทุกคนจะลงไปช่วยขายเสื้อกันด้วย
อ่าค่ะ
ยังไงก็ไปช่วยซื้อกันด้วยละกันนะคะ